พามาชม ฟาร์มยิ้มบ้านดิน มันเป็นฟาร์ม ปลูกผักปลูกผลไม้หลายอย่างมาก แล้วก็เป็นรีสอร์ทด้วย อ่ะเดี๋ยวพาเข้าไปชม จักเจ้าของอยู่ไหมนี่ หมารอเลย สวัสดีครับ <laughs> ทำอะไรน่ะ
โอ้ยเก็บกากเขา
เก็บกากเข่า
นั่นเอง
คุณโมล่ะ
อันนี้เก็บไปเนี่ย ไปนู่นไปถ่ายนู่นเลยกำลังตัดช่
กำลังตัด
ออินทผลัมตัวผู้เพิ่งเดินลงไปเมื่อกี้เดินลงไปเลย
นี่ทำสวยสวยใหม่เนี่ย
จ้าจ้าทำหลังเล็กๆก็เอง
นี่แหละดูแลง่าย
เพราะว่า เอาหลานน้อยอ่ะทำงานลูกไผ่ไปทำงานแล้วผมก็เลี้ยง
<laughs> มาเลี้ยงไงเขานี่
จ้าเขาให้เลี้ยงเลย เราก็ให้คนอื่นเลี้ยงเราก็สบายใจนะ นั่นน่ะ ไปเลย
อย่างหลายตัว
100 ตัวนั่นแหละ
100 ตัว
ขุนมันเลย อ้วนปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแต่ว่าขนก็ร่วง เข้าเดือนที่สองล่ะร่วงนานมากเลยพอ
มันไข่จากรุ่นยัง
โอ้ขายได้ไปเยอะแล้วขายได้ไปเยอะแล้ว
เธอเองไปนู่น
เดินลงไปเลยค่ะเพราะเพิ่งลงไปเมื่อกี้
ศาลาธรรมชาติแล้ว เดี๋ยวกลับมาดูพัก ไกด์นำทาง
มีแปลงหนึ่งที่จะได้วันที่ 6นะคะ
เขานำเที่ยว
ไหนฮะ
นู่นวิ่งไปนู่น
เขาจะอยู่เป็นเพื่อนค่ะ
มะขามเทศออกจากรุ่นยังเนี่ย
ยังค่ะยัง ยังไม่ออกจากรุ่นเลย
ดอกยังดก
พอได้ชิมอยู่ฝั่งสองฝั่งที่มันออกกลมๆแต่ว่าก็โอเคนะก็หวานกรอบ
เนี่ยเขากำลังตอน เดี๋ยวให้ดู ตอนไปปลูก อินทผลัม ปีหนึ่งทำเงินได้หลาย
นั่นน่ะตัดหมดแล้วเด้
สวัสดีครับ ตัดช่อตะพู
ตัดจันตัวผู้
เอาไปทำอะไร
ผสมกับตัวเมียเด้
เอามาผสมกันไหนอะ
ต้องตัด ผสมที่ต้น เพราะว่าตัดเขาไว้ก่อน ถ้าตัวเมียเขายังตัวผู้เขาออกมากกว่าตัวเมีย
ตัดไปก่อนยังไง
ตัดไว้ก่อนนี่ไงเราก็ตัดอันเนี้ย เดี๋ยวเราก็
เอาแล้วโอ้โหอย่างสวยเลย
ตากแห้งแล้วเราก็ไปเคาะ
โอ้อย่างสวยเลย
เก็บไว้ก่อน
เพิ่งเคยเห็นนะนี่
ใหญ่มาก หอมด้วย
จะเอาไปทางไหนนี่
เอาไปเก็บในครัว เดี๋ยวเอาไปตากแดด
ไปเดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวจะพาไปดูตัวเมียที่ผสมแล้ว
อ๋อเราต้องผสมใช่ไหม
ใช่ ไม่ผสมไม่ได้
ตาม
ลงมาก่อน เสร็จแล้วก็เอาไปไว้ในครัวก็คือเดี๋ยวเราจะเคาะ
โอ้ช่อมันสวยมากเลยเนาะ แล้วดอกตัวเมียมันเป็นไง
เดี๋ยวตามไปดูนี่คือ
โอ้โหโคตรสวย
เกสรตัวผู้นี่คือเกสรเขา นี่เราต้องเคาะเก็บ
ไอ้ที่เป็นฝุ่นๆนี่คือเกสรใช่ไหม
ใช่
เนี่ย
กิโลละ20,000
โอ้โห
อย่างน้อย
กิโลละ20,000
โอ้โหแต่กว่าจะได้ขีดนึงเอ้ย
นี่เกสรใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ นี่คือเกสร
เนี่ย
ดอกสวยหอม
โอ้ดอกสวยมากเลยดูมา
เดี๋ยวเอาไอ้นี่มา
เอาไอ้ฝาชีครอบไว้นี่
ฝากให้พี่แกมา
<laughs>
นี่ต้องคุมเอาไว้ เพราะว่าผึ้งเขาชอบมาตอม เขาก็เอาเกสรไปถ้าเก็บไม่ทันเขาผึ้งเขาก็จะเก่งกว่าเรา
เอาไปหมด
เขาก็จะมาเอาไปหมดเขาเอาไปเป็นดอกๆเลยนะ
อันนี้เฝ้าไว้เลยนี่
ฮะ
ห่อนี่ไว้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ห่อปล่อยเขาพอเขาแตกปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องไปดูคือถ้าดอกเขาไม่บานอย่างเงี้ยเกสรเขาจะไม่เยอะเราต้องรอให้เขาบานอย่างนี้สักหน่อยนึงค่ะ
กระต้นน่ะ อืม อืม
แล้วเกสรเขาก็จะเยอะ
อ่ะ แล้ว มันมีเหลือกี่ช่อนี่
ก็ยังพอมีอยู่อีกค่ะ อันนี้ช่อใหญ่
ก็ต้องกาวันเพราะว่าเรา
เราต้องเดินดูทุกวัน คือเมื่อวานก็ไม่เห็นแตกแต่พอเช้านี้มาก็แตกใหญ่ขนาดนี้
ต้องรอให้มันแตก
ใช่ต้องรอให้เขาแตกเองให้เขาบานเพราะว่าถ้าเขาไม่บานเกสรก็ไม่มี นี่ผสมได้ตั้งแต่วันที่5 มกราแล้ว
ผสมแล้วนี่
ผสมแล้ว วันที่5 มกรา
ดอกตัวเมียก็จะผูกมันเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนเดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวเอาเก้าอี้ก่อน
อันนี้เขาจะบันทึกหมายเลขไว้นี่28 เดือน 1 28 มกรา เนี่ยเขาจะห่อไว้เลย ปีที่แล้วเฉลี่ยได้จักโลได้บันทึกไว้ไหม
ได้200 โลก็ไม่รู้จำ
ไม่ทั้งหมดเลยอ่ะรวมเลยอ่ะ เท่าไหร่นะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้
ตอนนั้นจะส่งให้ ตอนนั้น200หรือ300 โลก็ไม่รู้เพราะต้นตัวเมียเรามันน้อยไง
อืม
เรากำลังทำ
ต้นตัวเมียมันน้อย มันเริ่มติดลูกเลยใช่ไหม
อันนี้ติดแล้วจ้ะ อันนี้หนึ่งอันนี้วันที่5 มกราคมนี่ยังไม่ถึงเดือน
อ่ะแล้ว28คือช่อไหนอะ
28 คือช่อนี้
ช่อล่าง
อันนี้28 มกราเนี่ยอันนี้เราเพิ่งผสมไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อืม ร่วง
มีร่วงบ้างเป็นเรื่องปกติ
ไหนไหนขอดูหน่อย เออเนี่ย ช่อ
เนี่ยเขาจะเป็นตุ่มๆ
ขอดูชัดๆ
อย่างนี้
เอาเริ่มไปตุ่มๆนี่คือลูกมันมั้งอันไหนมันสมบูรณ์ก็ร่วงอีกมันเนาะ
จริงๆอ่ะหนึ่งเส้นเนี่ยหนึ่งสายเนี่ย หนึ่งสายของอันเนี้ยนะ
อ่า
มันมีตั้งเท่าไหร่นี่50 15 20 30ดอกเนี่ย30ลูกเนี่ยเราจะเอาแค่เหลือแค่15ลูกเอง
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะฉะนั้นอันไหนเขาร่วงก็ปล่อยให้เขาร่วงไป
เออเออ
ไม่เป็นไร
ธรรมชาติมัน
แล้วก็หนึ่งจันทร์ของเขาเนี่ย
แต่
หนึ่งจันทร์ของเขาเนี่ยมันจะมีประมาณ 60-70สายเราก็ไม่เอาอีก
เขาเรียก จัน
เราก็ตัดออกอีกเหลือประมาณไม่เกิน50สาย
เหลือ อ๋อ
แค่นี้ค่ะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวลูกเขาจะไม่โต
เออไม่สมบูรณ์
เขาก็จะแย่งอาหารกันอะไร
หนึ่งสายเหลือ
หนึ่งสายเหลือไม่เกิน15ลูก
สายละ 15ลูก
ใช่เดี๋ยวเราต้องตัดออก
หนึ่งจันไม่เกิน50สาย
ใช่
ตกจันหนึ่งประมาณ
5 โล
5 โล 5 6 30ต้นหนึ่งตก30 ถึง 50 โลได้เนาะ
ได้อยู่ถ้ามันสมบูรณ์
โลละ400 ถึง 700คัดเกรด โอ้โลนึงก็ไม่กี่ลูกเอง
ก็ได้มากอยู่
ตอนนี้ผสมแต่เช้า
อันนี้ผสมแต่เช้าอันนี้มันติดไม่มิดเพราะว่า
มาเช้า
เขาแตกก่อนที่เขาจะมี
อืม
ก้านช่ออย่างอันนั้นไง
อ๋อมันไม่ได้เป็นก้านออกมา
ปกติ มันเดี๋ยวต้องรอให้ก้านเขาออกมาเนี่ยตอน
แต่มันแตกก่อน
ใช่เขาปริพอเขาปริก่อนไปว่าเราต้องผสมแล้ว ถ้าไม่งั้นไม่ได้
<laughs> วิธีผสมทำไง
วิธีผสมเนี่ยเราก็ผสมเนาะเรามีที่ฉีดเราก็ฉีดให้เขาแล้วเราก็เอาที่เรามันเป็นก้านของเกสรน่ะมาเสียบเสียบเสียบให้เขาอีก
มาเคาะ อ๋อเหรอ
แล้วเราก็
ไอ้ที่ฉีดนี่คือเพื่อให้มันจับ
เสียบให้เขา ให้เกสร
เพื่อให้แต่ต้นภูมันจับ
มัน ไม่มันเป็นเกสรที่เราเก็บเอาไว้
อ๋อเหรอ
ที่เราเมื่อกี้ที่เห็นตัดไปใช่ไหมคะ
อ๋อเหรอ
อันนั้นแหละเราก็เอาไปตากแดดให้เขาแห้งสักหน่อย
เออเออ
พอตากให้เขาแห้งเสร็จเราก็เคาะ
มันก็เป็นเหมือนฝุ่น
ใช่เราก็เคาะเดี๋ยวเอาไปให้ดู เคาะแล้วเราก็เก็บเอาไว้ถึงเวลาเราก็ใส่ อุปกรณ์การฉีดแล้วเราก็มาฉีดให้เขา
เอาเราไม่ตายนี่เกสรมันอะ
ฮะ ไม่ตายเก็บได้1
อ๋อเหรอ
ปีเรียกหวานน้ำอ้อยนะ
อ๋อ หวานน้ำอ้อย
หวานมากแล้วก็ลูกกลมบ้อง
หวานน้ำอ้อยหวานน้ำผึ้ง
หวานน้ำผึ้งอยู่ไอ้ต้นเมื่อกี้
แล้วแต่คนชอบใช่ไหม
แล้วแต่คนชอบ
อ๋อมันเพิ่งแท
บางคนหวานมากไม่กินนะ
งจันทร์มองเห็นไกล
บางคนบอกโอ๊ยหวานมากเกินไป อันนี้จะหวานน้ำอ้อยเลย
ๆนี่เดี๋ยวพาดู เนี่ยมันแทงช่อ เขาเรียกจันมัน
อันนี้เพิ่งมีอันเดียวเดี๋ยวเขาก็จะทยอยออกมา
นี่ริดหนามออกหมดเลยใช่ไหมหนามอาการมัน
ใช่ค่ะต้องรีบโอ้ไม่งั้นเองทำงานไม่ได้เลยเลย
ทำไม่ได้หรอก
หนาไม่นี่ทิ่มแล้วปวดมาก
แล้วโอ้โห ผมเคยโดนมันทิ่มนะโอ้โหสาหัสมาก
โอ้โหอย่าเลยนะ ปวดมาก
ปวดจริงๆปวดดูดน่ะ
เคยโดนใบมันเนี่ยเข้าไปอย่างเงี้ยเข้าไปทำงานน่ะมันทิ่มหัวน่ะ
เออ
เลือดไหลอาบลงมาตรงจมูกเราก็ว่าเอ๊ะทำไมเหงื่อเราเป็นอย่างนี้จับดูเป็นเลือดเลย แล้วเวลาใครมาบางทีบอกต้องระวังนิดนึง
สุ่มสี่สุ่มห้ามองแต่ลูกมันไม่มองหนาม
ใช่แถว4แถว5
มะขามเทศมีกี่ต้น
มะขามเทศเกือบ200ค่ะ
200ถ้าสมบูรณ์ก็ได้300,000ขึ้น
ก็อยากให้ได้เลยเองก็ไม่ค่อยถึงหรอก
ฮะ
เองก็อยากให้ได้เนี่ย
แล้วสวนนี่เขาห่อทุก
ห่
ช่อเลยเด้อ
อบางอันที่มันสวยๆอ่ะ
ขยันมาก
12 13เนี่ยค่ะ ยาวๆอย่างเงี้ยเนาะ12 13ข้อเนี่ยห่อพลาสติกอีกรอบ
โอ้โหนี่มันเป็นเกี่ยวเลยนะมองไม่เห็นหรอก
เพื่อ
มันอยู่ข้างใน
อยู่ข้างใน
นี่เป็นเกี่ยวเลยอ่ะ
เพื่อกันฝนตก
สามเกี่ยวเลยอ่ะ
กันฝนตกอะไรอย่างนี้น่ะไหนๆทำแล้วทำเลยอะไรอย่างนี้
วันนั้นผมเดินไปดูสวนกานุ่นมันแตกด้านหลัง ฟักแตกข้างหลังไม่ใช่แตกด้านหน้า
อ๋อเหรอ
เปกเลย อันนี้มาดูมะขามเทศเพชรโนนไทย สวน บ้านดิน ก็นี่เขาจะใช้ ปุ๋ยอินทรีย์ไม่มีเคมีปนเลยอันนี้ 100% อินทรีย์ 100% ก็จะขาย ในกลุ่ม เฉพาะ ราคาจะแพงกว่าสวนอื่นหน่อยนึงแต่ว่า
ก็ยังไม่โตอยู่ดี
เขามั่นใจในความปลอดภัยเขาก็ซื้อ เขาก็จะมีกลุ่ม ลูกค้าเฉพาะเขาขาประจำเขา สั่งซื้อตลอดจองบางคนจองไว้อ่ะ
ยังไม่โตอยู่ดีแค่เนี้ยได้แค่เนี้ย
พักสวยมาก
ได้แค่นี้เอง
เดี๋ยวขอดูถุงห่อดิ
ถุงห่อทำเองค่ะ
คิดดูเถอะ
ผ้าสปันบอลทำเอง
อ๋อทำเอง
โอ้ยซื้อแพงมากถุงขนาดนี้มัน4 บาท 5 บาทเราซื้อไม่ไหว
โอ้ขยันเนาะมานั่งเย็บนั่งทำ
แพง กลางวันทำสวนกลางคืนนั่งเย็บผ้าสปันบอล เย็บแล้วก็ห่อทำเอง
เนี่ยดอกอย่างดก
ดอกเยอะมาก
แล้วปีนี้แปลกอย่างดอกมันทยอยเปลี่ยนมาเรื่อย
ทำหลายอย่าง
จะห่อก็ตอนเมื่อมัน
โอ้ยฝักดาบก็ห่อแล้วจ้ะ
ฮะ
ฝักดาบ
อ๋อเป็นฟักดาบก็ห่อเลย
ออกแบนๆสักนิดนึงอ่ะทำไมอย่างนั้นก็โดนแมลงวันทองอ่ะ
อันนี้เช่าเขาสวนยันค่ำ
เดินวนอยู่นี่แหละเช้าผักสลัด
<laughs>
อินทผลัมมะขามเทศ
มีมะขามเทศ อินทผลัม
อินทผลัม
พุทรา
ซาผักสลัด
สานมสดผักสลัด กะนี่คุณแตงโมผสม น้ำยาอะไรเองหมดเลย
ทำเองหมดค่ะ
น้ำมัก
น้ำหมักบำรุงต้น
ปุ๋ยชีวภาพเนาะน้ำมักบำรุงต้นบำรุงดอกมีไหมมีสูตรไหม
ใช่ มีสูตรบำรุงดอกมันก็มีสูตรเฉพาะของเขา
บำรุงฟัก แล้วก็
ความหวาน
น้ำยาฆ่าแมลง
ไล่แมลงไม่ฆ่าที่นี่ไม่ฆ่าได้แค่ไล่
ไล่แมลงไล่แมลง อ๋อ มีเพิ่มความหวานด้วยนี่
นี่
สูตรมักถ้าถามกับเบิร์ดวันน่ะ
นั่น ที่นี่ไม่ฆ่าแมลงค่ะได้แค่ไล่ เพราะเราไม่ฆ่าแมลง
อ๋อ นี่ระบบน้ำไหลลิตติดตั้งเองหมดเลย
ติดตั้งเอง
โอ้เป็นผู้หญิงเก่งผู้หญิงเก่ง
ตั้งเองหมายถึงว่าเราบอกให้เขาทำยังไงนะ
อ๋อ
เราก็ให้คนงานช่วย
ใช่ใช่ใช่เราเป็น
แต่เราจะบอกเขาบอกวิธีเขา
ฝ่าย ฝ่ายเทคนิค
ใช่ เราจะเป็นทุกอย่างในนี้เราจะเป็นคนบอกให้คนงานทำทั้งหมด
อย่างไรนี่สวยเลย
แล้วเราก็จะบอกเขาว่า อย่างนี้อย่างนี้
อันนี้โลเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้โลละ120 บาทค่ะ
120เขาเรียกพักอะไร
ผักสลัดค่ะ
ไม่ที่แยกเป็นสีเขียวสีอะไร
อันนี้
green oak green อะไร
green cos
green
อันนี้ butterhead
อ๋อ
อันนี้
red green
รับกาแฟที่
green oak โอ้ขอบคุณครับโอ้
นั่นน่ะดิน เนี่ยเราทำเอาไว้เราหมัก
green oak red oak
butterhead
butterhead green cock
cos
green cos
cos
ดูดี
หมักเอาไว้
ผสมเองอีก
ผสมเอง
มักเองนี่น้ำนี่เดี๋ยวพามาดูน้ำมัก เดี๋ยวให้คุณแตงโมอธิบาย ว่ามีอะไรบ้าง เนี่ยมักเองหมดเลยโอ่งมัก ถังมัก
หมัก เนี่ย16 ธาตุ
ส่วนใหญ่ใช่หลายบ้าง
อันนี้ส่วนใหญ่เราก็จะใช้16 ธาตุ16 ธาตุนี่คือ
ไม่สมุนไพรอ่ะที่ใช้ส่วนผสมอ่ะ
สมุนไพรมีหลายตัวแต่เป็นสมุนไพรพื้นบ้าน
เอาเด่นๆมีอะไรบ้าง
มีก็ สมุนไพรเหรอเราใส่เหมือนพริกแกงเลยอ่ะมีทั้งพริกมีทั้งขิงมีทั้งข่า
ตะไคร้ อันนั้นตัว
ตัวที่หมักเนี่ยอันนี้คือน้ำปุ๋ยหมัก16 ธาตุมันมีทั้งธาตุหลักธาตุรอง ธาตุเสริมอยู่ในนี้หมด อันเนี้ยพวกสโนพวก
อันนี้เป็นตัวเร่งอะไร
ขิงพวกสะเดาอันนี้คือ16 ธาตุเป็นปุ๋ยบำรุง
บำรุง
มันมีคือถ้าปุ๋ยเนี่ยมันจะมี NPK ธาตุ3ตัวเนาะ แล้วมันก็จะมีธาตุหลักธาตุรองแต่ของเราเนี่ยหมักเข้าไป
พูดไปเถอะไม่รู้เรื่อง
รวมอยู่ในถังเนี่ย16 ธาตุอันนี้คือถ้าจะคุยกันเนี่ยเรื่องยาวมาก
<laughs> นั่นดิ
สามารถสอนให้คนทำได้แล้วราคาไม่แพง
ต้อง ต้องมาคุยเรื่องนี้เรื่องเดียว
ใช่ต้องมาคุยเรื่องน้ำหมักเนี่ยเรื่องเดียว
<laughs> เออ
อย่างนี้ของเราใช้น้ำหมักเนี่ยของเราจะเป็นน้ำมะพร้าว จุลินทรีย์เชื้อขยายน้ำมะพร้าว
อืม
ให้ดูถังนี้
เป็นตัวเรียกไข่จุลินทรีย์ทำงาน
มันเป็นจุลินทรีย์ตัวนึงแหละเขาคนอื่นเขาก็จะมีจุลินทรีย์จาปวกจุลินทรีย์หน่อกล้วยจุลินทรีย์อะไร
เร่ง เร่งตัวเร่งเนาะ มีพวกผลไม้ไหม อ๋อหน่อกล้วยด้วย
เนี่ยอันนี้คือจุลินท สีน้ำมะพร้าว
อ่ะถ้ามันขึ้น ขาวๆอย่างนี้คือมันโอเคใช่ไหม
คืออันนี้มันเป็นเหมือนแบบว่าเขาระบายอากาศออกมาอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นราขาวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็จะเอาออก
กลิ่นไม่ได้เหม็นเลยนะกลิ่นหอมด้วย
กลิ่นหอมเพราะมันเป็นน้ำมะพร้าว
เออ
เนี่ยอย่างอันเนี้ย อันนี้คือเข้มข้นของปุ๋ยหวาน อันนี้เราจะใช้
เร่งความหวานเหรอ
เร่งความหวาน อันนี้แต่นี้เราใช้ไปเยอะแล้ว มันมีสูตร
เวลาใช่เราต้องไปกรองเอาเฉพาะน้ำ
เอาน้ำอย่างเดียวอันนี้คือจริงๆจริงๆอันนี้ไม่มีกาก
เอากากออกเพื่อจะได้พ่นง่าย อ๋อเหรอ
มันจะเป็นส่วนผสมของหลายตัวไม่มีกากเป็นสูตรของไบโอ
อืม เก่งเนาะ <laughs> ดอก ไอ้ที่พูดมานี่ <laughs> ไม่รู้เรื่องยักอย่าง
คาลิปตัสเราก็ไล่แมลงอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่เห็นว่าเขาเขียนไว้สาบเสือบ้านอีกเรียกดงล่าง
เนี่ยยูคาลิปตัส
ดงล่าง อ๋ออันนี้ยูคา
อันนี้ก็คือ
อันนี้
เข้าใจว่าเป็น
อะไรนี่
บอระเพ็ด
หญ้าขาวหญ้าดอกขาวโอ้หญ้าดอกขาวบ้านเราเต็มเลย
อันนี้ อันนั้นแหละเราก็ไปหมักมันใช้ได้สองประโยชน์ก็คือ
อันนี้ มะกรูด
มะกรูดนี่ไว้ทำเป็น อุปโภค
ยังไง
พวกน้ำยาล้างจาน
อ๋อ
เราก็จะมีไอ้ตัวนี้คือน้ำมะนาว มะกรูดมะนาวผสมแล้วก็ใส่ N70 แล้วก็ใส่
อืม
ขมิ้นเข้าไปก็เป็นน้ำยาล้างจานเดี๋ยวเอาน้ำยาล้างจานไปใช้ลองดู
อืม ไอไอไอ น้ำยาพวกเร่งใบเร่งดอกเร่งอะไรนี่
อันนั้นเราก็จะทำ
เรามีอะไรเป็นตัวจับ
มีสารจับใบน่ะเหรอ
ทำนั่นดิ
สารจับใบของเราในสูตรไบโอเราก็ใช้นี่แหละไอ้พวกน้ำยาล้างจานของเรานี่แหละเพราะมันเป็นสมุนไพร
อ๋อเหรอ อ๋อ
ก็นี่ไงมะกรูด
ไปช่วยใช่ไหม
มะนาวช่วย
เป็นตัวจับ
ใช้อันนั้นเราไม่ต้องซื้อค่ะ
อืม
คือบางคนอย่างบางคนเขาบอกเขามีทำน้ำยาล้างจานอะไรพวกนั้นน่ะบางคนเขาก็ใช้ได้เราทำเอง
อืม เนี่ยนี่ผสมวัสดุปลูกไว้
ผสมเอาไว้
ใช่ มูลสัตว์ ขี้วัวขี้ควายเนี่ยนี่
ใช้ขี้วัวแกบดำใช้รำ
เก็บดิบเก็บดำฟาง
ขุยมะพร้าว
มันจะมีเชื้อราไหมฟาง
ฟาง เราแค่ ฟางนี่เราแค่เอาไปคลุม
อ๋อไปคุมกันความชื้นอ๋อ
ไม่ให้ความชื้นเขาออกแต่ถึงเวลาเราก็
รักษาความชื้นเอาไว้
โอ้โหเดี๋ยวเดือนหน้ามาจะมีสมาชิกใหม่ด้วย เป็นเครื่องทำปุ๋ย
คือ ฮะ
ซื้อเครื่องทำปุ๋ย
โอ้โห
เครื่องทำปุ๋ย โดยไม่ต้องใช้แรงงานคน
อ๋อ